สมัครในสังกัดครูสลา
ครับ
สองคนน้องและอันน้องสัน
ครับ
อ่า
ลองให้ครูฟังหน่อย
ใครใครร้องก่อน
แต่ลองก่อนเลยนะ
ไลอันก่อน
เพลงอะไรดี
อะไรก็ได้
ยืนโดหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ๋ยลมเย็น
ผ่านผ่านผ่านแล้ว
ผ่านไหมครู
ผ่านเลยเอาไปผ่านหนึ่งคนแล้ว
นี่นี่
โอเค
เป็นลิเกนะครูนี่เพื่อนผมเป็นลิเก
นี่
เอารักเก่าข้างของฟังครับรักเก่า
เอาห้าผ่านละ
เมื่อครั้งก่อน
กอดอ้อน
กองฟาง
หวานหวานกับต้นฉบับ
ได้ไหมครับครูพอได้ไหม
ได้
สอง
ได้แล้วครูบอกได้แล้ว
โอ้ยครูถึงขั้นบอกว่าพอ
ไม่ก็ผ่านนะ
ครับ แต่มีนักร้องมาอีกคนครับ แต่เขามาจากภาคอีสาน
อ๋อ
บินมาเลยเพื่ออยากมาออดิชั่นกับครูสลา
ออดิชั่น
สามารถแต่งเพลงได้ด้วยครับครู
อ่ะ
โดยตรงเลยอะ
เรียกเขาเข้ามาเลยวันนี้
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
อันนี้อันนี้ครูสลาในทีวี
มานี่เลย
สวัสดีครับ
ติมานี่เลยค่ะ
แนะนำตัวบอกชื่อด้วย
น้องติมานี่เลย
ครับผมสวัสดีอาจารย์
ข้างๆเลย
ครับผม
ผมอยากเป็นนักร้องอาจารย์
ยืนนี่เลยค่ะ
มาทางเราร้องเพลง
พอสิมีแววบ่อาจารย์
ต้องฟังเสียงก่อน
ครับ ผมมีเพลงมานำเสนออาจารย์อยู่
ครับ
นั่งก็ได้ค่ะนั่งกัน
อืม
อาจารย์ลองฟังมึงเด้อ
แต่งเอง
ครับ เอาเลยเนาะอาจารย์
เอาเลย
มีเพียงความฝัน และพวงสวรรค์ที่ห้อยโตงเตง มีความต้องการทางเพศคอยเร่ง รถมอเตอร์ใจแล่นไปข้างหน้า จะมีบ้างไหม สาวใดอยากร่วมชายคา เขาเห็นเราไม่มีค่าบ่มีเงินตา มีแต่พวงสวรรค์
ไออัน พาไปอัด
ขอบคุณครับอาจารย์
อัดเพลงเหรอครับ
ไม่
เอาไปซ้อม
อัดอัดคนนี้แหละ อัดให้เละเลย
โอ้
มัมเอิญ
โอ้ครับโอ้โทษนะครับ
โอ้เออหมดแล้ว
เป็นไงครับครู
โอ้
ไปทั้งพวงแล้วตอนนี้
มีความสวรรค์จริง
หัวหัวจริง
พวงสวรรค์
อันนี้บรรยากาศกองนะคะ
คน คนแต่งเองเนี่ยนะคนซ้อมมานาน
ใช่ไหมคะเขาบอกเขาอยากร้องให้ครูฟัง
เออ ไปซุ่มซ้อมมาหลายที่
เสียงแหบแหงซื่อๆได้นี่
อยากร้องให้ครูฟังเขาบอกว่าเนี่ยอยาก
เออแรงแรงเลยนี่ครูคนนี้เขาร้องเพลงได้
ไปแล้วแหละโอเคนะคะขอบคุณนะคะครู
ไปแล้ว รีบไปเลย
ขอบคุณนะคะไปแล้ว